จ๊ะเอ
วันนี้คุณยายฉายเดี่ยวนะคะ คุณยายวังเจ้า คุณแม่ยังสาว
เห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยวังเจ้าเนี่ย สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะสองแอดสวัสดีค่ะ180คนที่กำลังรับชมเราอยู่ตอนนี้นะคะ
ไม่ใช่ เราต้องทำเสียงแบบกำนัน คุณมอง
ทำไม Good morning
ไม่มีนิ่ง <laughs> นะคะ ก็ ตลก
Good morning
<laughs> ตลกไม่ออก
สวัสดีค่ะแอดเฟิร์นแอดสาว
สวัสดีค่ะ
เฟิร์นมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับคุณแม่
อะไร
วังเจ้าหน่อยสิ
เรื่อง
ในฐานะที่คราวที่แล้วเขามาเป็นเพื่อนกันแล้วน้องเฟิร์นไม่อยู่
อ๋อ
<laughs> คุณยาย Royal Palace เขาท่าวังเจ้า
วัง
พระเดี๋ยว Royal Palace พระราชวังใช่ไหม แล้วก็ย่อมาเป็นวังเจ้าอีกทีหนึ่ง
เจ้า วังของเจ้า
วังของเจ้า จุนยวังเจ้าคนสวยเป็นคุณแม่ของวนาลีนะคะ หน้าตาผิวพรรณสะอาดสะอ้าน หุ่นนั้นสะอดสะองนะคะ
คำซ้อนคำซ้ำเยอะแยะ
คำซ้อนคำซ้ำเยอะแยะ หลอกให้งงนะคะเรื่องเรื่องนะหลอกให้งง
คู่แม่ลูกนะคะ ที่สวยไม่แพ้กันสวยคนละแบบแต่สวย
ดูจากขนตา รู้เลยว่าวนาลีได้ใครมา ดูขนตาของนาง
แต่ว่านาลีนี่เขามีคิ้วชัดกว่าคุณแม่นะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ243คนอ่านชื่อไม่ทันก็ขออภัยนะคะนะแต่รู้แหละว่าอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่นะคะไฮไฮแม่แม่รอบห้องสวัสดีค่ะ
บางทีอ่านในใจ
งอก งอกเริ่มออกดูที่ปาก เริ่มมีงอก <laughs> สอง ป้าคนสวยน่ารักมาก
ไม่คุณแม่เขาอาจจะเป็นช้างที่ขนสีขาวอะ่ะ เหมือนบางทีนิ้งหน่องอย่างเงี้ยเขาก็ขนขาวใช่
ค่ะ คชลักษณ์นะคชลักษณ์นะแต่ไม่ครบ7ประการแอดสาวมาวันพุธนะมาทุกวันที่สะดวกค่ะนะวันนี้ยังไม่เริ่มต้นทำงานนะยังไม่เริ่มต้นทำงานเพราะถ้าเริ่มทำงานแล้วก็จะยุ่งทันทีนะคะนะ
สะดวก
morning ค่ะสวัสดีแอดมินแม่แม่รอบห้องสวัสดีทุกท่านนะคะ ยังไม่เริ่มต้นทำงานในเรื่องของเอกสารใดๆนะคะ เพราะถ้าทำแล้วจะติดลมค่ะนะ โอเคนะ
ก็มื้อเช้า
วางเช้า good morning ยัง
<laughs>
ไม่นัดคิวไม่นัดคิว
ก็คือเนี่ยกินอยู่กินอาหารยามเช้าก็เป็นหญ้าแพงโกล่าสดนะคะ แต่ว่าเป็นแพงโกล่าที่ ก็มีอายุนิดหน่อย ออกไปทางเหลือง <laughs> ก็กินได้อยู่ แต่ว่าเราก็มี อาหารนะคะสำหรับคุณแม่หลากหลายชนิดเช่นกัน
กล้วย
อ้อย
ข้าวโพด
วันนี้
อ้อย
คุณยายเหมาเลยนะคะ คุณยาย
ยายเหมากี่คนเดียวไม่แบ่งใครนะคะ
ใช่ แต่วันนี้วันธรรมดา
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเชิดค่ะสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดี Good morning ค่ะพี่นกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะอ๋อ Good morning โรลีน Hi สาว and เฟิร์นโอเค
Hi, good morning ค่ะ
Good morning
We are with Wang Zhao and she's alone. Today she come only one.